คลิปนี้พามาเดินคลองถมนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ เป็น พวกกล้องนะครับ พวกรีโมท พวกสายชาร์จนะครับ ตรงนี้เป็นของที่พังแล้วนะครับ ขายเป็นมือสองนะครับ เยอะเลย เตารีดก็มีนะครับ นาฬิกานะครับ ตรงนี้เป็นวิทยุนะครับ เป็นลำโพงวิทยุนะครับ ราคาก็จะมี ห้าบาทสิบบาทนะครับ จนไปถึงห้าสิบบาทนะครับ อยู่ที่สภาพของนะครับ นี่ครับให้ดูตรงนี้ มีไฟฉาย มีเตารีดนะครับ มีกล้องนะครับ เยอะมากนะครับ ซอยนี้ก็เยอะนะครับ เต็มเลย คลองถมวันอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็เยอะเลย มีรีโมทนะครับ นาฬิกานะครับ ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็เลือกเอานะครับ เขาขายห้าบาทสิบบาทนะครับ จนไปถึงห้าสิบบาทนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นกางเกงมือสองนะครับ ตรงนี้ เขาขายตัวละร้อยนะครับ ฝั่งนี้ยิ่งเยอะเลย นาฬิกาข้อมือนะครับ เนี่ย นี่ตรงนี้ก็ให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้พังแล้วนะครับ ส่วนมากจะพังแล้ว ซื้อไปซ่อมนะครับ
ถ้าถ้าถามมีมีผมมีแต่ว่าผมไม่อยากจะชักออกไปไง
ตรงนี้น่าจะเป็นกล้องนะผมว่า ตรงนี้เป็นกล้องติดรถนะครับ
เราต้องมา เพราะว่าเรามีลูกอ่อนด้วยลูกเรายังต้อง
สายชาร์จก็เยอะเลย อันนี้เป็นกล้องเหมือนกัน อันนี้กล้อง อันนี้ก็กล้องเหมือนกัน กล้องติดรถนะครับ ให้มาดูซอยนี้นะครับ ซอยนี้ยิ่งเยอะเลย เขาขายตั้งแต่คืนวันเสาร์นะครับ จนมาถึงวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ซอยนี้ยิ่งเยอะเลย พัดลมนะครับ ฮาตาริ มือสองนะ ราคา สามร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ เยอะเลยตรงนี้ เราไม่ได้เป็นช่างนะครับ ถ้าได้เป็นช่างนี่เราจะซื้อไป นี่ครับของโกดักนะครับ กล้องของโกดักตรงนี้ น่าจะเกือบยี่สิบกว่าปีนะครับ ตรงนี้เป็นกล้องถ่ายวิดีโอนะครับ สมัยก่อนนี่ฮิตมากเลย เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ เป็นรุ่นโซนี่นะครับ ตรงนี้ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าปีนะครับ รุ่นนี้ตรงนี้เยอะเลย มีพัดลมเล็กด้วยนะครับ ไฟฉายก็มี ตรงนี้เป็นวิทยุเล่นแผ่นเสียงได้ด้วยนะครับ เป็นแผ่นซีดีนะครับ ตรงนี้ ผมเคยมีนะครับ เครื่องแบบนี้ นี่พัดลม พัดลมเล็กๆนะครับ เดี๋ยวดูวิทยุนะครับ นี่วิทยุเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็ขาย สิบยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นกองเลยนะครับ เยอะมากเลย สายปลั๊กต่อพ่วงนะครับ นี่ เยอะเหมือนกัน
ช่วยคุมไหมรู้จริง
ให้ดูนะครับตรงนี้ เป็นโทรศัพท์ทั้งนั้นเลยนะครับ สภาพนี่น่าจะพังแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น True นะครับ ของ True จอแตกหมดแล้วตรงนี้ รุ่นนี้เป็นหัวเว่ยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จอแตกนะครับ ขายอันละแปดสิบบาทนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราซื้อก็ต้องเอาไปซ่อมนะครับ ต้องคนที่เล่นโทรศัพท์นะครับ มาดูถึงจะโอเคเลย เพราะว่าเราไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็เยอะเลย เป็นพวกเคสโทรศัพท์อะไรหลายอย่างนะครับ อันนี้ทุกอย่างห้าบาทนะครับ ตรงนี้ ทุกอย่างหนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้ อันละสิบบาท รองเท้ามือหนึ่งนะครับ ราคาถูกๆนะครับ คู่ละสองร้อยนะครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้เป็นมือสองนะครับ ราคาสามสิบบาท ขายทุกอย่างจริงๆนะครับ คลองถมนะครับ ซอยตรงนี้จะไปคลองถมเซ็นเตอร์นะครับ
เป็นลักษณะแบบเอ่อที่มันเป็นเซ็ต
อ่าก็เห็นยาวสีเหลืองนี่ไงสีเทายาวสีอะไรล่ะครับ
ไม่ต้องซื้อแทนอย่างนี้
ซอยตรงนี้ก็เยอะเลยสินค้านะครับ มีพวกไขควงน็อตนะครับ ประแจแหวนนะครับ อุปกรณ์เครื่อง ทำก่อสร้างนะครับ ตรงนี้ยิ่งคนเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ โซนตรงนี้อยู่ใกล้ๆธนาคารพาณิชย์นะครับ ใกล้ๆแยก เอส เอ บี นะครับ ตรงนี้ยิ่งเยอะเลยนะครับ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ ส่วนมากจะเป็นมือสองนะครับ ก็จะมี ประแจแหวนไขควงค้อนนะครับ นี่เยอะมากนะครับ เป็นแหล่งของเขาเลยตรงนี้ อันนี้ไขควงนะครับ ไขควงก็สวยดี ค้อนนะครับ ตรงนี้ค้อน ตรงนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ ค้อนก็สวย
จากนั้นก็วีดีโอคอล แล้วต่อมาก็บอกทำไง ความเคลื่อนไหว มันพูดอยู่หน้าห้องเหรอ กูเปิดประตูมา
นี่กี่บาท อร่อย
อะไรอ่ะ จ้างนักศึกษา